สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนร่วมอาชีพทุกท่านนะคะ ค่ะครูไก่ค่ะ คุณครูเบญจพรน้อยจีนนะคะ วันนี้มาพบกับพบปะเพื่อนๆร่วมอาชีพนะคะ ตลอดจนผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กนะคะ วันนี้ครูไก่มีวิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนเป็นคำคล้องจองนะคะ ซึ่งเราจะสามารถพูดแล้วก็ปลูกฝังให้เด็กล้างมือให้ห่างไกลโควิดได้ง่ายๆ เป็นคำคล้องจองง่ายๆนะคะ ก็เป็นท่าทางที่เราใช้ ล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน แล้วก็เป็นคำคล้องจองที่เด็กสามารถท่องจำได้ เด็กก็จะสามารถล้างมือได้ถูกวิธีค่ะ เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับขนมไทยนั่นเองนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาล้างมือพร้อมกันนะคะ ค่ะ ถั่วแปบ ถั่วแปบก็คือถ้าเอามือประกบนะคะ ถั่วแปบอร่อยดี แล้วก็มีขนมชั้น แล้วก็มีขนมชั้น สอดไส้ให้หวานมัน สอดไส้ให้หวานมัน กินด้วยกันซาลาเปา กินด้วยกันซาลาเปา หมุนหมุนคือทองม้วน หมุนหมุนคือทองม้วน ไส้หมูล้วนขนมจีบ ไส้หมูล้วนขนมจีบ โดนัทเราไม่รับ โดนัทเราไม่รับ เด็กๆนั้นห่างโควิด แค่นี้ก็ล้างมือครบเจ็ดขั้นตอน มาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถั่วแปบอร่อยดี แล้วก็มีขนมชั้น แล้วก็มีขนมชั้น สอดไส้ให้หวานมัน สอดไส้ให้หวานมัน กินด้วยกันซาลาเปา กินด้วยกันซาลาเปา หมุนหมุนคือทองม้วน หมุนหมุนคือทองม้วน ไส้หมูล้วนขนมจีบ ไส้หมูล้วนขนมจีบ โดนัทเราไม่รับ โดนัทเราไม่รับ เด็กๆนั้นห่างโควิดค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน เป็นคำคล้องจองให้เด็กท่องจำ คุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนร่วมอาชีพคุณครูทั้งหลายนะคะ สามารถนำไปใช้และปรับใช้ในช่วงที่เด็กต้องหยุดเรียนอยู่ที่บ้าน หรือว่าคุณครูเพื่อนร่วมอาชีพทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กับนักเรียนที่ยังต้องเรียนหนังสืออยู่กับทุกท่านอยู่นะคะ ในสถานการณ์โควิด พวกเราทุกคนจะต้องรู้จักระมัดระวังตัวเอง ไม่ว่าจะต้องล้างมือให้สะอาด สวมใส่แมสตลอดเวลา เวลาเราเข้าไปพบปะผู้คนนะคะ เราต้องสวมใส่แมส ล็อกดาวน์ตัวเอง ล็อกดาวน์ครอบครัว แล้วก็ล็อกดาวน์ผู้อื่นด้วย เราต้องมาช่วยค่ะ ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วเราก็จะห่างไกลจากโควิดนะคะ ครูไก่ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้ววันหลังมาเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ